ภารกิจศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับคือการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับและทางรัฐบาลเองก็จะจัดบริการอำนวยความสะดวกนะครับโดยการจัดเที่ยวบินตรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางนะครับโดยจัดส่งผู้ที่ต้องการไปประกอบพิธีฮัจญ์จากสนามบินนราธิวาสนะครับวันนี้เป็นปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับไปดูบรรยากาศล่าสุดนะครับกับคุณ wootthinan นาฮิมครับ
คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าผู้ที่ไปแสวงบุญหรือว่าผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับกว่าจะไปถึงที่นั่นเนี่ยนะครับเขาต้องเตรียมตัวกันอย่างยิ่งโดยเฉพาะปัจจัยที่สำคัญนั่นคือเงินการจะไปครั้งหนึ่งเนี่ยครับไปกลับนั้นใช้เวลาประมาณ 45 วันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปต้องเตรียมความพร้อมค่อนข้างเยอะมากน้อยขนาดไหนจะลำบากมากน้อยแค่ไหนเราไปคุยกับพุทธญาหรือคนที่ไปทำฮัจญ์ในปีนี้กันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ มีความพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้ว
ก่อนหน้านี้ในการดำเนินการเรื่องของโควต้าที่ผ่านมากว่าจะได้ไปในครั้งนี้นี่ยากมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ยากก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี
ปีนี้เราต้อง
ต้องมัดจำไว้ก่อน2ปี
ระมัดระวังต้องรักษาส่งเสริมในเรื่องของ
เอาจำไว้ก่อน 2 ปี
2 ปีแล้วก็เรามีความพร้อมไหมการอยู่การกิน เงินที่ทำงานมา ตั้งแต่ชั่วอายุอ่ะ จะเหลือหรือว่าอะไรไง เรามีปัญญาไปต้องไปของ
นี้ขอหยุดส่งกระจายเสียงสักครู่นะครับเนื่องจากว่าสื่อมวลชน
ของแซะที่ไปหรือว่ากรุ๊ปที่ไปด้วยกันกับเราเนี่ยครับ
ได้เก็บข้อมูลสัมภาษณ์
เด็กกรุ๊ปที่ไปด้วยกันประมาณ195,000
เท่าไหร่ฮะ 195,000 บาท
ครับผม
นี่คือครั้งหนึ่งในระยะเวลาการดำรงชีวิตอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียอยู่ประมาณ
45 วัน
45 วัน
ที่พักที่กินอะไรเรียบร้อย
ครับก่อนจะถึง วันนี้
ค่าเครื่อง ค่า
ดำเนินการเรื่องอะไรบ้างครับอย่างพวกสุขภาพหรืออะไรพวกเขามีการตรวจยังไงบ้างครับ
สุขภาพก็ ตรวจสุขภาพแข็งแรงไหมจะมีโรคไข้เลือดออกไหมจะมีเบาหวานไหมจะมีความดันไหม ก่อนจะเดินทาง
ครับ อย่างนี้เรา คุยกับที่บ้านแล้วมีความเป็นห่วงเรื่องอย่างข่าวที่อย่างอีโบลาเรื่องไข้ต่างๆที่เกิดขึ้นไหมครับ
ไอ้นี้ข้อศรัทธาของเรา
ครับ
ที่ว่าเราต้อง
ท่านผู้มีเกียรตินะครับขณะนี้
ไม่ได้คิดเรื่อง
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นก็คือมอบหมายให้กับ
นั้น
กำลัง
พระผู้เป็นเจ้าอ๋อ
พระผู้เป็นเจ้า
รอที่จะเข้าสู่
ครับแล้ววันนี้นี่
พิธีการพิธี
มาคนเดียวแล้วมีญาติมา
มา มีแฟนมาเป็นคู่
ออกมาเป็นคู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
พิธีฮัจญ์อย่างเป็นทางการนะครับเป็นปีที่ 2 ที่ท่า
มีแฟนอีกคนนึงมาแต่เขาจะแยกที่อยู่กันใช่ไหมฮะ
แยกที่อยู่เพราะอะไรฝ่ายผู้หญิงอยู่ฝั่งขวา
อากาศยานนราธิวาสแห่งนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวอีกสักครู่
ชายอยู่ข้างซ้าย
แล้ววันนี้ญาติพี่น้องที่มาร่วมส่งกันเนี่ยครับมากัน
ประมาณ 5 คันรถ
กี่รถบัสครับ5 คันรถบัสนะครับ
ไม่
มาถึงบริเวณพิธีนะครับวันนี้ได้รับ
หารถส่วนตัวนะ
รถส่วนตัวอ๋อ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับท่านเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ผมเห็นเนี่ยบางรายผมถามดูเนี่ย มาส่ง2 คนแต่ว่ามากันเกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ
หรือว่าก็เป็น
ก็ให้เกียรติกับคนที่จะไป
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่รวม
ทำฮัจญ์
ครับ
ทั้งหน่วยงาน
แล้วไปอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยเรา
ที่เกี่ยวข้องนะครับ
มีความเชื่อมั่นในกลุ่มหรือว่าแซะที่เราไปมากน้อย
หน้านี้นะครับ
ก็
ขนาดไหน
ก็ได้เดินทาง
ครับต้องเชื่อมันคอนแซที่กรุ๊ปไปแล้วก็ต้องช่วยตัวเองด้วย
มาร่วมส่งให้กำลัง บรรดาผู้จัดของเรา
ครับที่เราไปที่ไปของแซะนี่นะที่ว่าเนี่ยมีกี่ที่ครับ
เป็นที่ เรียบร้อย
ที่ปัตตานีครับ
ทางด้าน
ปัตตานี
ใชครับผม
เลขาธิก ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาค
อ๋ออาจารย์นี่ของปัตตานีนะฮะ
เป็นบริษัท
ใต้ท่านพานุ
มาจากยะลา
นะครับ
อ๋อ
ท่าน
แสดงว่าที่มาปฐมฤกษ์เที่ยวบินแรกเนี่ยคือเป็นจังหวัดใกล้เคียงนราธิวาสและเห็นว่า
ศาสตราจารย์ ดร. อาทินันท์โปชยานนท์นะครับปลัดกระทรวง
สะดวกรวดเร็วมากขึ้น
วัฒนธรรมนะครับ
สะดวก
ไม่ต้องไปต่อที่
ท่าน
รถไม่ติด
หาดใหญ่
เกษยพงศ์คีรีนะครับท่านอธิบดี
รถก็ไม่ติด มาก็สะดวก ความปลอดภัยมันสูง
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับแล้วในช่วงที่เราไปอยู่ที่นู่นเราจะสื่อสารกันยังไงกับที่บ้านฮะ
อธิบดีกรมการศาสนานะครับ
ก็ม
พร้อมด้วยคณะก็ได้เดินทางเป็นที่
ี ผมไปเปิดระหว่างประเทศเขามีไอ้โทรศัพท์
หลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็น
ไปเปิดระหว่างประเทศแล้วก็ใช้ที่นู่นก็อาจจะ
สมาชิกสนช. ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช้ซิมทางนู้น ติดต่อได้
บรรดาท่านผู้ว่าราชการ
ต้องใช้ไอ้นาทีมันจะแพงหน่อย
จังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หัวหน้าส่วน
ครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ให้ได้ผลบุญในสิ่งที่เราศรัทธาในสิ่งนั้นด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับครับ
ผู้นำศาสนาหรือผู้แทน จุฬาราชมนตรีนะครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้ฮัจญีที่สมบูรณ์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ
ก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้ชายที่ไปเดินทางที่
รวมทั้ง
ซาอุดิอาระเบียเมื่อกลับมาเนี่ยคนมุสลิมเขาก็จะยก
ทาง รักษาการกรรมการและผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทย
ให้เป็นฮัจญีถ้าเป็นผู้หญิงนั้นเขาจะเรียกว่าฮัจญะนำหน้านั่นเองนะครับ
นะครับ รองอธิบดีกรมการบินพลเรือนนะครับท่านยศดาวหะสินสมจิตนะครับซึ่งขณะนี้
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดที่สนามบินนราธิวาสครับ